สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ มาพบกับช่อง tasoundrevo นะครับ วันนี้เอารถ โตโยต้า yaris Hatchback 5 ประตูนะครับ ขอบ 15 ความหน้ายาง 265 185 60 R16 R15 นะครับ 65 หรือ 60 นี่แหละอยู่ประมาณเนี้ยนะครับ วันนี้ก็เอามาขับนะครับ เป็นรถที่บ้านเองนี่แหละ ไม่ใช่ทดลองขับหรอกเป็นการขับนี่แหละนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาจับศูนย์บน GPS นะครับ โดยทุกท่านจะเห็นเป็นเดี๋ยวผมหาที่จอดก่อนนะครับ ตอนนี้ความเร็วบนมาตรวัดครับกับ GPS ที่ผมมีนะครับ โอ้โห ผมเห็นแล้วผมตกใจอ่ะนะครับ เดี๋ยวผมจะลองออกตัวนะครับ จับ GPS ไปทีละล็อกนะครับ ซึ่งตอนนี้ความเร็วบนมาตรวัดนะครับ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ GPS ขึ้นอยู่ที่เดี๋ยวผมจะลอง 97 จะอยู่ที่ 98 อยู่ที่ 94 นะครับ 99 อยู่ที่ 94 95 อยู่ที่ประมาณราวๆนี้นะครับเดี๋ยวจะลองจับให้ดูนะครับ เป็นวิทยาทานให้กับทุกท่านนะครับ ตอนแรกผมบอกว่า Yaris ATIV ความเร็วเพี้ยนอยู่ที่ 6 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เดี๋ยวผมจะลองจับดูนะครับ เอาแบบตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งครับ ไม่ได้เอา0 100นะ เพราะว่า0 100ของเราเนี่ย มันคือรถคันนี้พื้นที่ที่ผมลองเนี่ยเป็นอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็จะไม่เหมือนคนอื่นเขานะครับ เดี๋ยวจะลองแบบไปเรื่อยๆนะครับ ความเร็วเอาที่ 20 ก่อนนะครับพร้อมแล้วก็ออกตัวนะครับไปครับ เอาที่ 20 ก่อนนะครับ 20 เลยครับ แต่มันจะเพี้ยนอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลดความเร็วลงมาหน่อยครับ เอาที่21อยู่ที่ 18 ครับเลี้ยงยากนิดหนึ่งครับ โอ้ช่วงแรกๆมันจะเพี้ยนอยู่ประมาณ 3 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับเอาสัก 40 ครับ ไปที่ 40 ครับ 40 อยู่ที่เท่าไหร่ 30 เมื่อกี้ก็น่าจะอยู่ทุกคนดูตามมาตรวัดแล้วกัน 40 นะครับ 40 อยู่ที่ 36 ครับโอ้เพี้ยนเท่าโตโยต้ารีโวเลย ช่วงนี้นะครับ 50 50 50อยู่ที่46ครับ คันนี้ถือว่าผมขับแล้วผมงงอ่ะ60 60นะครับไปที่60นะ60อยู่ที่56ครับ เพี้ยน4กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทุกย่านความเร็วเลยนะ พยายามดูนะครับ เพราะว่า ผมขับลองขับมาแล้วลองจับกิโลจับ GPS ดูปรากฏว่าเฮ้ย ทำไมรถคันนี้มันเพี้ยน4กิโลเมตรต่อชั่วโมงโตโยต้าไม่เคยทำเลยนะไม่เคยทำลักษณะแบบนี้มาก่อน แล้วช่องผมน่าจะเป็นช่องแรกๆมั้งที่ทำ เกี่ยวกับเรื่องของ GPS นะครับ80กิโลเมตรต่อชั่วโมงเมื่อกี้ทุกท่านคงจะเห็นนะครับไปหยุดวิดีโอเอา เดี๋ยวผมจะเอาสัก90นะครับเลี้ยงที่90นะครับ90อยู่ที่96ครับไปที่100กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ100กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ อยู่ที่เท่าไหร่ครับ100กิโลเมตรต่อชั่วโมง100กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ที่96นะครับ95 96อยู่ราวๆนี้นะครับ มันจะมีจุดทศนิยมประมาณ 5.5 โดยประมาณนะครับแต่ผมลอง วิ่งที่100 104นะครับ104นะ104ความเร็วอยู่ที่100กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ105ไปที่101ครับ เอาแค่120กิโลเมตรต่อชั่วโมงพอนะ120อยู่นะครับ เอาตามมาตรวัดนะครับเทียบกับมาตรวัดเลยนะครับ110เดี๋ยวเมื่อกี้110เท่าไหร่110อยู่ที่106ครับ110 110ครับ106ครับ110อยู่106นะครับไปที่120ครับ เร่งเครื่องนิดนึงนะฮะทำคลิปให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ เปลืองน้ำมันหน่อยๆเนาะรอบนี้ก็ ยอมเปลืองครับยอมเปลืองให้ FC ได้รู้นะครับคันนี้เป็นรถที่บ้านครับ ผมบอกก่อนนะคันนี้ผมเติมลมอยู่ที่120กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ120เป๊ะๆแล้วนะ120ครับ120ครับ116กิโลเมตรต่อชั่วโมง121 120อยู่ที่ประมาณนั้นนะครับ โอ้ ยตายเลยโตโยต้าไม่เคยทำ เข็มมาตรวัด เพี้ยนอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ4กิโลเมตรต่อชั่วโมงหายากครับพูดตรงๆไม่ค่อยมีอ่ะ พูดกันตรงนี้เลยนะว่าโตโยต้าหาทำยากมากถ้าขับ110ครับ110จะอยู่ที่114 115อยู่ที่ราวๆนี้ครับ หาความเร็วแบบนี้ยากครับพูดตรงๆนะครับ อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงของคันนี้ถ้าดูจากมาตรวัด คือ ยาริสอ่ะ มันเป็นรถที่แบบ พูดตรงๆเลยนะ92แรงม้าของคันนี้92แรงม้าของคันนี้เนี่ย อัตราเร่ง0 ถึง 100ผมตีให้ คันก่อนที่ผมไปทดลองขับผมไม่แน่ใจว่าผมมีคลิปหรือเปล่าผมเคยมีคลิปใน TikTok อยู่นะครับ 14.12 ถ้าเป็น0 ถึง 100เพราะว่าลองเทียบแล้ว น้ำมันผมไม่รู้ว่าใช้น้ำมันของอะไร นะครับเทียบแล้วก็จะอยู่ประมาณนั้น นะครับ0 ถึง 100อยู่ที่ 14.12 แต่ถ้าคันนี้น่าจะเป็น13นิดๆ13ปลายอ่ะ รถเก๋งเครื่อง 1,200 จะไปเอาอะไรกับมันมากมันไม่มีเทอร์โบเหมือนซิตี้ มันมีเทอร์โบ เครื่อง 1.0 แต่มีเทอร์โบแต่มันก็แรงในระดับหนึ่งลองไปเปรียบเทียบตัวเลขเอาแล้วกันครับเพราะว่า อยู่บ้านผมอ่ะผมบอกแล้วไงในคลิปว่าผมมียาริสเอทีฟ1ตัวยาริสไม่ใช่ยาริสเอทีฟยาริสแฮชแบ็ก5ประตู ไม่ใช่ HR เป็นไม่ใช่ซีดานนะแฮชแบ็ก5ประตู ผมมีอยู่คันนึงก็คือคันนี้แหละคันที่ผมเอามาขับให้ทุกท่าน FC ทุกท่านได้รับชมนี่แหละเป็นคันที่แบบว่า เติมน้ำมันน้อยอ่ะ เมื่อวานผมลองเติมนะแบบว่า จนจะหมดถังเลยแหละ ไป 1,200 อันนี้คือณน้ำมันนะ ต่างจังหวัดนะที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ อำเภอชลบุรีอยู่ที่ 435.4 เท่าไหร่ไม่รู้อะ หรือ70กว่าประมาณเนี้ยมันไม่ใช่น้ำมันกรุงเทพถ้าน้ำมันเป็นน้ำมันกรุงเทพแบบมันก็จะ คงจะมีอะไรที่มันดีกว่านั้น นะครับ ผมขับก็ขับเรื่อยๆนี่แหละเรื่อยๆเฉยแฉะ นะครับขับไปชิวๆเรื่อยๆสบายๆไม่ต้องรีบ แบบไปแบบเรื่อยๆครับ นะ อ้าว นะครับเพี้ยนอยู่4ถึง5ถึง6หรือประมาณนี้ผมก็ขับอยู่ประมาณนี้ คือ GPS อ่ะ ตัวนี้มันจะไปได้เรื่อยๆ นะครับไปเรื่อยๆแล้วแต่บางช่วง นะครับตัวนี้ผมลอง test speed GPS แล้วเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่ผมใช้วัด Toyota Revo เหมือนกันเพราะฉะนั้นผมจะใช้มาตรฐานตัวนี้เป็นตัววัด นะครับซึ่งมันจะเป็นรถที่แบบว่าตอบโจทย์ผมมากที่สุดนะครับ เป็นแอปพลิเคชันที่ตอบโจทย์ผมมากที่สุดแล้วก็ทำให้ผมรู้สึกว่าการวัดของผมนั้นเป็นมาตรฐานกลางนะครับ ตัวนี้Speed Odometer ถ้าจำไม่ผิดนะครับแอปนี้ก็ ใช้งานได้ดีผมลองเอามาวัดหลายรอบแล้ว นะครับ เหลือ Toyota R เมื่อเหลือ Isuzu D-Max 1.9 ซึ่งไม่มีโอกาสได้ขับนั่งรถกับเขาถ้ามีโอกาสได้นั่งรถกับเขาเดี๋ยวผมจะลองให้เขาขับที่100กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วลองอัดคลิปกันดูแล้วจะรู้ว่าเป็นยังไง นะครับมีรถพักพวกกันอยู่แต่ว่าก็ไม่อยากจะยืมรถเขาอะนะ พูดกันตรงๆนะครับไม่อยากยืมรถใคร อันนี้มันเป็นรถที่บ้านผมเองผมขับเองผม มีรถด้วยตัวเองนะครับคันนี้ก็ ซื้อมาได้น่าจะ3ปีแล้วแหละ3ปีนะครับ ก็ เอามาใช้งาน นะครับ0 ถึง 100ผมไม่ต้องเทียบครับขี้เกียจขับเพราะว่าถนนเส้นที่ผมใช้เนี่ยจากอำเภอท่าตูมไปอำเภอจอมพระเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ มันขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงทำให้รู้สึกว่าการ test 0 ถึง 100มันไม่ได้ 100% นะครับมันไม่ได้ตอบโจทย์ว่า0 ถึง 100มันจะดีแค่ไหน นะครับแต่ผมก็ไม่อยากจะ test หรอกเพราะว่า <coughs> อย่างที่ผมบอกครับสภาพถนนมัน ไม่เอื้ออำนวยในการ test นะครับ อุณหภูมิที่ test เนี่ยตอนนี้อุณหภูมิที่ใช้อยู่ที่28องศา นะครับ ผมไม่ test นะฮะ80 120ก็รู้ๆกันอยู่เครื่อง92แรงม้าที่ไม่มีเทอร์โบมันก็จะอืดๆหน่อยๆ นะครับพูดตรงๆนะประมาณ10วิโดยประมาณ นะครับผมไม่เพราะว่าผมเองผมก็ไม่ขับรถเร็วหรอกขับไปเรื่อยๆเลยเจ๊ๆขับตามที่ตัวเองอยากขับนี่แหละเพราะว่าต่างจังหวัดมันก็เคร่งกว่ากรุงเทพอะนะครับ เพราะว่าใบสั่งผมเคยไปโดนนะตรงระหว่าง อำเภอ เมือง บุรีรัมย์ไปจนถึงอำเภอนางรองอ่ะไปโดนอยู่จุดหนึ่งกม.9แถวๆอะไรไม่รู้อ่ะผมลืมแล้วไปโดนอยู่จุดนั้นผมเลยเข็ดเลยกับการที่จะทำแบบนั้นนะครับเข็ดจริงๆนะครับ นะครับ สรุปได้ง่ายๆก็คือ Toyota Yaris รุ่นนี้นะครับ Hatchback 5 ประตูปี 2021 เพี้ยนอยู่ที่ 4 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และอาจมีสวิงนิดหน่อยนะครับแต่ถ้า0ถึง20อ่ะมันเพี้ยนอยู่ประมาณ3กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับเดี๋ยวออกให้ดูอีกนิดนึง แต่ไม่เอาเต็มนะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกครับถนนเส้นนี้ไม่เอื้อกับการทำ0ถึง 100นะครับมันเดี๋ยวมันก็ขึ้นเดี๋ยวมันก็ลงเดี๋ยวก็หาว่า ทำไม0ถึง 100มันถึงได้ช้าจัง ครับแค่นี้แหละครับไปเรื่อยๆตามภาษาผมนี่แหละถ้าคุณอยากรู้ว่า20เป็นเท่าไหร่ก็คุณก็พอสวิดีโอไว้ คุณ pause ไป pause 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 ไว้นะครับจะดูช่วงไหนก็ pause pause ไว้แต่อาจจะชัดบ้างไม่ชัดบ้างก็อย่าว่ากันนะครับ FC ทุกท่านนะครับทดลองให้ดูเลยนะครับรถผมที่บ้านผมไม่ได้มีคันเดียวผมมีอยู่2คันและมีคันที่3คันที่4นะครับมีทุกค่ายนะส่วน เชฟโรเลตผมไม่ต้องถ่ายนะครับเพราะว่าไม่มีโอกาสได้จับรถแต่เราบอกแค่นี้ว่าเชฟโรเลตคันนั้นขอบ16นะครับ ความเร็วบนมาตรวัดกับ GPS ตรงกันเพะเพะเลยแบบ โอ้ย มาขับ104ก็ได้104ขับ105ก็ได้105นะ ลองแล้วขับ106ก็ปิวเลยครับ โตโยต้ายังตามไม่ทันเลยถ้าโตโยต้าจะเอา160ต้องวิ่งเข็มมาตรวัดขึ้น170ถ้าเป็นโตโยต้ารีโวนะ แต่ถ้าเป็นคันนี้ ถ้าผมจะเอาโตโยต้ารีโวไล่ ผมบอกเลย ผิดกันเยอะ ผมเคยเอารถคันนี้ตอนนั้นเขาออกป้ายแดงแล้วเขาเอาไปงานแต่งของพี่ชายเขานั่นแหละนะครับ พอผมเอาโตโยต้ารีโวไล่ผมบอกโอ้โหขับเข้าไหร่ว่าทำไมขับเร็วจังพอมาขับเองแล้วก็เทียบ GPS เองบอกรู้แล้วว่าทำไม เข็มไมล์ อย่างโตโยต้ารีโววิ่ง100ความเร็วเขาจะอยู่ที่93แต่ถ้าเป็นยาริสเอทีฟ ยาริสแต่ถ้าเป็นยาริสเอทีฟอะ เพี้ยนอยู่ที่6กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ส่วนคันนี้ เพี้ยนอยู่ที่ วิ่งความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมง GPS ขึ้น96มันจะตามยังไงทันล่ะครับก็ต้องเหยียบนู่นนะ ประมาณ เพราะว่ามันเพี้ยน7กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ไหมล่ะ วิ่งไปอีกประมาณ104คือประมาณ104กิโลเมตรนะไม่ใช่140 104กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขับอยู่ประมาณนั้น ก็จะได้ ความเร็วเท่ากับคันนี้ ถึงจะตามทันหรือไม่ก็วิ่งประมาณสัก120นะครับ120กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ทำให้ดูแล้วนะครับ รถเก๋งบ้านผมก็มีนะไม่ใช่ว่าไม่มี นะครับ
ขอโทษที พอดียังไม่ค่อยเข้าใจ
โอ้คันนี้เป็นตัวท็อปครับผมพูดจริงๆคันนี้คือตัวท็อปของ Yaris แฮชแบ็ก5ประตู 684,000 บาทณเวลานั้น อุปกรณ์ครบหมดแต่ผมแปลกอยู่อย่างหนึ่งเซ็นเซอร์ข้างหลังผมหายไปไหนไม่รู้ ผมลองไปเช็คตั้งแต่ตอนที่รถคันนี้เกิดอุบัติเหตุแล้วก็ไม่มี ผมเลยงงว่าเซ็นเซอร์ด้านหลังมันหายไปไหนแต่เซ็นเซอร์หน้ามันมีนะครับเซ็นเซอร์หน้าที่ว่า รถคันนี้ เวลาป้องกันการชนอ่ะมันมีมุมไหนนะครับ เนี่ยมันจะมีการแจ้งเตือนชนเนี่ย นะครับผมก็ไม่เคย อันนี้สักทีนะ นะครับไม่เคยลองใช้หรอกนะครับแต่ผมเชื่อว่าระบบรถคันนี้มันดีมาก นะครับแม้กระทั่ง ผม เอามาขับใช้งานอ่ะผมว่าเป็นรถที่ขับแล้วรู้สึกไม่เมื่อยอ่ะ แต่จะเหนื่อยเวลาขับเค้นคันเร่ง จะเหนื่อยมาสงสารเครื่อง นะครับสงสารเครื่อง นะครับเครื่องยนต์มันเล็กต้องเข้าใจมัน นะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ จบลงเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับจะมีสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรคอยติดตามชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ